สวัสดีค่ะ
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 มาพ้อกันอีกแล้วช่วงเย็นๆเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
โอ้ยเว้าแล้วก็เว้าอีก เป็นจังไดก็ใจบุญเป็นจังไดสำหรับเลขลางเฮานี่เลขวิ่งลางเฮานี่มันเป็นจังไดก่อ
ผู้จักหนูก็งงคือกันจักสิว่าจังใดดี บางคนก็ว่าจักอันไหนว่าเลขวิ่งตัวเดียวเพิ่นว่า
จ้า
ให้มาเนี่ยก็7กับ6ตัวเดียวที่ไหนว่าซั่นเอ้าหนูก็เลยหนูให้7กับ6แต่ตอนใดซั่นเด้
หันตัว
หนูก็คือให้6ตัวเดียวซั่นเด้เพิ่นบ่เบิ่งจังใดเพิ่นบ่เห็นติซั่นเด้หนูก็งงเลยเซียนส่อง
บางคนในช่องนู้นน่ะ เอ้า ไอ้ลายโพดว่าสั่นลายมาแตะใสสันนี่มันไม่หน่อยก็โตเดียวอยู่บ่สันนี่หนูว่าน่ะ
หรือเดี๋ยวเครื่องโต
เอ๊ะหรือว่ามันมีอยู่บ่เลขเครื่องโตน่ะ
คือจังเครื่องโตสิเป็น6สิให้3มึงสิบ่แม่นอยู่บ่จังได
โอ้ย หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะใจบุญเนาะ
โอ้ด่ามาแห้งเซียนซอง
อุ้ ยแต่ละคอมเมนต์
สุดยอด
คือมื้อนี้ถ้าบ่ชี้แจงตอนมื้อนี้นี่คือจินอนบ่หลับดอกเฮาสองคนน่ะแต่เมื่อคืนยังนอนเกือบบ่หลับอยู่
นอนบ่หลับบ่แม่นย่าน แม่นค่ะมาอ่านคอมเมนต์แต่ละอันบางอันก็ของเซียนส่องมาหยังก็
ถ้างวดนี้เนี่ยเลขนี่ที่ให้มาในงวดนี้เนาะถ้าบ่มาลางอีหลีน่ะ อนาคตดับแท้ๆว่าซั่น เออป๊า
เฮา
ด
แต่ผู้ให้เพิ่นยังบ่รู้เด้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
จ้า
มันสิมาตัวใดอันนี้มันเป็นสูตรคำนวณเพิ่น
แม่นจ้า
คือจังเพิ่นให้มาจังซี่มันยังไม่หลุดจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชมต้องเข้าใจเด้บ่มีผู้ใดรู้ดอกว่าเลขสิมาตัวนี้ตัวนี้ไม่มีใครรู้
จ้า ถูกต้องค่ะ
ค่ะ เพิ่นเป็นเซียนคำนวณเพิ่นก็คำนวณออกมาให้แบบนี้ว่าพ่อแม่แม่ FC สนใจเฮาก็นำมาเอามานำเสนอเนาะเซียนส่อง
แม นเฮาว่ามันเป็นประโยชน์เนาะเห็นแม่เพิ่นเอามาให้ตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นเอามาว่าแบ่งปัน
ค่ะแม่น
FC แน่หามันมาอีหลีนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
FC แฟนช่องนะคะจะได้เฮงจะได้มานไปนำกันจังซี่น่ะเพิ่นบ่ได้ต้องการหยังดีเพิ่นเอามาปล่อยน่ะ
แม่นค่ะ ค่ะ ไม่หรือว่าจะให้เพิ่นเฮ็ดกลุ่มดีบ่ท่านผู้ชมหรือแอดจะบอกว่าคุณแม่บ่ต้องเอามาให้แล้วล่ะเพิ่นว่ามันหลายโตหนูก็สิว่าจังซี่บ่
โอ้
เพิ่นก็สิบ่งงบ่มันหลายโตตรงใดคือเซียนส่องว่าบ่
ย <laughs> หนูก็งงที่แรกลงคลิปไปปุ๊บคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเอ้านี่หยังน้อบาดนี้ว่าเฮาหยังก็ลวงโลกติบ่
ลองโลกไม่
ไหนบอกว่าเลขวิ่งตัวเดียวว่าซั่นมันตัวเดียวที่ไหนว่าซั่นเด้ว่านี่หยังน้อบาดนี้
ตัวเดียวที่ไหนบางคนก็ว่าไม่เห็น งวดที่แล้วไม่เห็น
จ้า
หนูก็เลยบอกว่า ให้คุณพี่น่ะ ไปดูคลิปวันที่ 17 มกราบอกว่าเลขวิ่งล่างตัวเดียวเด้อค่ะ
แมน
เขาไปเบิ่งเลย
แมน
ทางช่องจะบ่มีบอกว่ามาโมเมมาบอกว่าเลขปึ้งเขาแล้วเอามาลงสิบ่มีค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เขาก็บอกว่าเขาบ่บอกก็ว่าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าไม่แต่บอกว่าตามต่องวดที่บอกว่าแตกจริงๆจังสันจังสี่ได้ค่ะท่านผู้ชม
แมนจ้า
บางคนก็ว่าขึ้นหัวคอเวอร์โพดบ่เห็นถึกจักเทีย แต่ละคอมเมนต์น่ะมันสุดยอดอีหลีท่านผู้ชมมีทั้งด่าอีนั่นอีนี่เซียนซองแมน
โอ้ยปานนั้นเลยบ่ส่องใจบุญน่ะ
แมนค่ะ
โอ้ก็เป็นตะเลียดตนเฮาแถบบ้านนี่
แบบด่าฮอด โคตรทันเงาก็มี
ป๊าด
จนได้ลบออกค่ะท่านผู้ชมบางคนก็ว่า
โอ้ยก็เกินไปเนาะ
ผ้าโคตรผ้าเหงามึงไปซื้อรถขันให้ถือทุกงวดปานนั้นเอา
ป๊า ด
แอดกันเลย
อหย่างมันคือรุนแรงหลายหลายแรงขนาดนั้นเลยบอก
แมนอีหลีลายแรง
การที่เฮา หวังดีการที่คุณแม่เพิ่นหวังดีเอาแนวทางมาแบ่งปันนี่มันหลายแรงขนาดนั้นเลยบ่ใจบุญ
ค่ะ แมนจักสิเฮ็ดจังใดดีหรืองวดหน้าสิบ่บอกคุณแม่เอามาออกบอก
อื
ค่ะให้จังสิให้เพิ่นโทรมาถามเอาจังซี่บ่หรือจังใด
ม เออเนาะ
บางคนมันก็บ่มักจังซี่เนาะคือว่าล่ะเซียนซอง คนมักกับคนบ่มักจังซี่เนาะ
จ้าโอ้ย
เฮ็ดจังใดดีให้ตัวเดียวก็ว่าหลายโต
เงือดไหล เอ้า
บางคนก็เบิ่งหนึงคือบ่จะบอกว่าไงล่ะ เขาจะบอกว่าไม่ตากับบ่แม่นบ่ได้ว่าเด้อค่ะหนูบ่ได้ว่าเบิ่งสิเด้อ ว่าหนูให้1กับ4เพิ่นว่า
จ้า
ท่านผู้ชมลองเหลียวเบิ่งดูนี่งวดที่1งวดที่2งวดเนี่ยหนูเบิ่งเที่ยแรกหนูก็ฮู้เลยว่าอันนี้มันเป็นงวดที่1หรือว่าเสียเฮ็ดบอกว่างวดที่1จังซี่บ่อันนี้ก็เขียนงวดบอกแล้วแม่ย่านสมุดบ่พอความหมายก็เลยต้องเฮ็ดได้เฮ็ดจังซี่เนาะ
แมน จ้า
เดี๋ยวเด้อ
เอากล้องนั่นก่อน
เอาชัดๆก่อน
อธิบาย
นี่ค่ะเบิ่งดีๆเด้อแม่เด้อแต่ว่าส่วนมาก FC เฮาจะบ่มีผู้หญิงดอกที่คอมเมนต์
อ๋อ
สิมีแต่ ท่านผู้ชายเนี่ย
อื ม
ที่ด่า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 
บางที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาขาดความอบอุ่นหรือเปล่าใจบุญ
หนูไม่รู้หรืออาจจะมาป่วนอีหยังสักอย่างหนึ่ง บางคนแม่เอาไปก่อนจังเลยค่ะ
จ้านี่
บางคนก็ว่าลูกเอ้ยคุณแม่คนนี้คุณแม่ท่านนี้พูดดีมากเลยค่ะ
จ้า
แอดเอ้ยว่าซั่น แม่เล่นเลขวิ่งบ่เป็นขอจับคู่เพิ่นมาได้บ่ได้ค่ะแม่คือเช้าวันหวยออกค่ะเพิ่นให้สองหางเลยแต่เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่าเลขเพิ่นน่ะจะถูกตลอดเด้ค่ะท่านผู้ชมคือจับคู่เพิ่นมัก
จ้าจ้า ก็คือเพิ่นแม่นเลขตัวเดียวหั่นนะเว้าง่ายๆเนาะ
ค่ะแมนแมนค่ะคือ
เลขจับคู่นี่บางงวดก็แม่นบางงวดก็บ่แม่นจังซี่นะคะ
จ้าแมนบางงวดก็บ่แมนคือว่าเลขตัวเดียวเพิ่นนี่มันยังบ่พลาดจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม
อ่า จ้าจ้า
บางคนก็ว่า ขึ้นหัวคอเวอร์ว่างอลังการว่าซั่นเอา
จ้า
สิบอกว่าจั่งใดดีล่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นงานเนาะมันเป็นเขาเอิ้นหยังที่เฮาต้องเอิ้นคนเขามาเบิ่งแหน่
แมนค่ะ
กะ
ก็บ่ได้ว่าวันเขาบอกว่าเลขวิ่งล่างมาแล้ว
จ้า
ละมั่นใจ1,000,000%มันเวอร์ตกแต่ค่ะท่านผู้ชม
กะเพิ่นมั่นใจจังซั่นอีหลี
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเกินล้านนั่นสิเฮาก็ว่าตามเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
โอ้ จ้าแม่นแม่นกะเอาเป็นว่า จะบ่สนใจละกันจิขออธิบายแค่คลิปนี้ละกันนะคะกะถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์บ่ดีมาอีกกะถึง
ค่ะแมนแมนแมนค่ะ ค่ะคือที่ว่าที่บอกคุณแม่แล้วล่ะ
จ้ะ
สิเอามาซื้อเองดีกว่า
แมนแมนแมน
เสียมาจับคู่ซื้อเอง
น่ะ
เออจังสั่นมันจังบ่แบบว่าคอมเมนต์รุนแรงหรือว่าจังบ่ด่ามาเนาะ
เนาะ เนาะ แมนจ้ะ
อีหลีได้แซนสองหางเทีย มันก็ได้ยินคอมเมนต์มันก็บ่สบายใจจังซี่เนาะ
แมน
เออหางเทียก็มันบ่แม่นแต่ช่องเฮาช่องเดียวได้มีหลายได้ทีมงานเฮานี่
จ้าจ้า
หลายอันหลายอย่าง
คอมเมนต์มาแต่ละอันนี่โอ้ย
บ่ ค่ะ
ยังคือสิโพดสิโพแท้หาลังเทียจนกลับไปคิดเฮ้ย คือเฮาเฮ็ดผิดพลาดอีหลีบ่น้อว่าซั่น
อีหลีหรือจังไดบ่เนาะบางคนก็ว่าพูดนานหรือสิเขาคลิปมาแคปเอาเลยค่ะแม่
นี่นะคะ
แคปเลยค่ะแคปมันจะคือหยังล่ะเฮาต้องเว้าก่อนได้ว่าเฮาสิมาเว้าเรื่องอีหยังเฮาเดี๋ยวอธิบายอีหยัง
แมน
จังซี่
บางเทื่อน่ะจะเอาแต่ตัวเลขเลย คุณจะรู้ได้ไงว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ค่ะแม่นค่ะ
เฮาก็ต้องมีการเกริ่นก่อนแน่เว้าสู่ฟังแน่นะคะมันเปิดมาสิให้เบิ่งแต่เลขโลดเนาะ
ค่ะ ค่ะ เออ บางคนก็น้ำท่วมทุ่ง
<laughs> มีแต่น้ำบ่มีตอนว่าซั่นโอ้
จะสิอีหยัง
ย ปวดไหล
มันเยอะนี่ค่ะท่านผู้ชม
จ้า
พูดมาก บางอันพูดมากอีภาคปะนะ
บู๊ยบัดนั้นเลยบ่ใจบุญ
หนูไม่รู้จักว่าอะไรคืออีภาคนะคะจากตาหนูก็บ่เคยสนใจคอมเมนต์ดอกหนูไม่เคยสนใจอะไรเพราะหนูอยากให้แม่แม่
<laughs>
FC ถือก็พอใจแล้วค่ะ
จ้า
บ่ได้มีหยัง
เอาเดี๋ยวหนูขออธิบายก่อนละกันเพื่อแบบว่า FC นะคะที่ บ่เข้าใจอีหลีนะคะบ่ได้ว่าสิมาป่วนเฮาแต่ว่าบ่เข้าใจอีหลีเพราะว่าบ่ได้เบิ่งคลิป
อืม ค่ะ
งวดก่อนนะคะว่าเป็นหยังตัวเลขคือเลี่ยงมากสิเนาะนะ
ก่อน แต่หางเดียวหนูก็เฮ็ดให้งงบ่เนี่ยมันงงบ่หรือว่าเท่ากับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากเบิ่งชัดๆนะคะไปเบิ่งคลิปงวดวันที่17 เนาะเป็นคลิปแรกที่เราเอาเลขล่างนะคะ
ค่ะ แม่น มาลง
ตัวเดียวเนี่ยมาลงครั้งแรกนะคะใจบุญเขียนให้เบิ่งอธิบายอยู่ในคลิปย้อนกลับไปเบิ่งก็ได้นะคะหรือสิฟัง
แม่นค่ะ อืม แม่นค่ะที่บายตั้งแต่งวดที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอหย่างมากสิค่ะ
แมน หรือสิฟังหนูเว้าตอนนี้ก็ได้นะคะ
เลขวิ่งไม่เคยให้สองตัวเด้อ
จ้า เห็นนี่เนาะหนูจะโชว์ให้เบิ่งว่านี่
เห็นอยู่ค่ะ
แถวแรกนี่คือใจบุญเขียนว่า
งวด
งวดที่1 งวดที่2
ค่ะ โอ้ยโหลดสุดยอด
งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6งวดที่7นะคะนี่เขียนเรียงลงมางวดนี้เป็นงวดที่8นะคะ
ค่ะ จัง จังก็น่าจะรู้แล้วมั้งมันเลข
เอาละเอาอธิบายให้ผู้ที่เพิ่นเข้าใจยากยากยากแน่นะคะให้ฟังแน่เนาะ
เนาะ อีหลีค่ะ วางวันนี้หนูให้8กับ2เพิ่นว่า
จ้า แล้วแถวที่2นี่คือ งวดที่1นี่ให้4มาตัวเดียว
แม่น
แล้วเลขมันออก44จังซี่นะคะนี่แล้วบัดนี้ก็เลี่ยงลงมานี่ตัวเดียวที่เพิ่นให้มานี่
ค่ะ อืม
แล้วงวดเมื่อกี้
ให้หก
ให้6นะคะ เลขออกก็คือ61จังสีนะคะ แล้วงวดนี้ งวดนี้คือ2เด้อจ้ะ
สองเม็ดเดียวว่าวงกลม
ห รือว่าวันนั้นเราไม่ได้พูดว่า2แล้วเขาบอกอยู่ในคลิปอยู่ด้วยเนาะ
ว้าวเขาบอกว่าสองแล้วเขาก็เขียนค่ะ
จ้า งวดนี้เลขล่างก็คือวิ่ง2นะคะแล้วก็รอผลเนาะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ
ที่เขาบอกว่าจะ ค่ะ ค่ะ แม่น ทางเดียวก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่บ่เข้าใจอีหลีที่จะมันที่เขียนจังซี่ก็ทางที่อาญานแบบว่าเวลามันโดนนี่หยังสิมาเฮ็ดจัง
จ้าจ้า
ตีกรอบบางคนก็ว่า
แมน
ตีหัวตีกรอบแดงๆไว้เดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยววันหน้าหนูอธิบายชัดเจนกว่านี้อีกเนาะแม่เนาะ
เอาบุญละ30 นาทีกับเบิ้งให้จบเนาะ
ค่ะแม่นโดนมาแล้วก็ต้องทาเบิ่งเด้อบาทนี้ ก็สิมันย้อนในอยู่คนเดียวเส้นสองทั้งกลมกล้องไปจังซี่มือก็จดไปจังซี่
จ้าแมน
เพื่อที่บ่อยากให้แม่ตีกำลังกาเบิ่งต้องได้อวยเกี่ยวมือเข้าไปเขียนจังซี่บ่เด้ มันยากอยู่เด้ อืม
บริการทุกระดับประทับใจอีหลีนะคะเพื่อ FC เนาะ
แม่น ไม่เป็นไรเราสู้เหมือนเดิม
จ้า
กลางป่ากลางดงเฮาก็ไปมาแล้วแค่นี้ไม่หวั่นค่ะ
นะ แมน คลิปนี้กะจังไดกะ ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับ FC ที่เข้าใจเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮามานะคะ
ค่ะ
คลิปนี้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อชี้แจงนะสำหรับคนที่หันละที่บอกไปในต้นคลิปนะคะแล้วก็บางคนกะ
ค่ะ
หาคลิปเก่าบ่เจอเนาะ FC เพิ่นกะอายุหลายแล้วอาจจะหาคลิปเก่าบ่เจอเพิ่งมาเห็นก็บ่เข้าใจนะคะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะคะกะคิดว่าคลิปนี้คือสิเข้าใจกันเบิดทุกคนแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ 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 จ้ะ แม่นแม่นอธิบายแล้วเนาะ <laughs> โอเค
<laughs> จ้าก็ตามนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะจังใดกะคลิปนี้กะต้อง
ค่ะ
อำลาพาจากแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดคลิปนะ
ค่ะ
แนวทางหนาคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกคือเก่านะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ